สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมัดไหม อายุ สิบสอง ปี อยู่ชั้นป หก ค่ะ เป็นคนชลบุรีมาแต่กำเนิด ฉันเป็นคนหน้าด้านค่ะ ด้านไหนก็สวย ถ้ามาเจอตัวจริง ตัวจริงไม่ตลกนะคะ ตัวจริงสวย โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ฉันรักค่ะ สอนให้เป็นคนดี สอนให้มีความรับผิดชอบ ผอ.หนูสวยค่ะ คุณครูก็หุ่นดีทุกคน และวิชาที่หนูชอบ ลูกเสือค่ะ
อ่าลูกเสือต่อไปจะเป็นระเบียบแถวนะจ๊ะ ทั้งหมดแถว ตรง ซ้ายหัน แม่เป๊ะสุดๆ ขวาหัน โอ้เยี่ยมกลับหลังหัน โอ้ปังมากเลยลูก ตามระเบียบพัก เดี๋ยวคุณครูให้เวลาหมู่หนูห้านาทีนะลูกนะ ไปช่วยกันคิดเมนูอาหารประจำท้องถิ่นกันมา ทราบไม่ทราบ
ทราบค่ะ
ทราบไม่ทราบ
ทราบค่ะ
พร้อม
พร้อม
เชิญไปคิดมาจ้ะ
ผัดเม็ดปลาหมึกเอ้ย ผัดหมึกปลาเม็ด ปลาหมึกผัดน้ำดำ
เออถูกแล้ว
มามามา ทำไมต้องทำผัดเผ็ดปลาหมึกน้ำดำด้วยเหรอเพื่อน
เพราะว่าปลาหมึกผัดน้ำดำเนี่ยมันเป็นอาหารพื้นบ้านของชลบุรีใช่ไหม แล้วพ่อแม่เราอ่ะเคยทำให้กินตอนเด็กๆอ่ะอร่อยมากเลย เราอยากให้พวกเธอกินกับเรามากเลย เรามาทำเมนูนี้กันไหม
ได้เลย แล้ววัตถุดิบมีอะไรบ้างเหรอ
ไปฝั่งนี้ก็
วันมา
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
เริ่มเลย น้ำมันมา
โอ้ยรอบนี้มันลา
ใส่กระเทียมเลยค่ะ ปลาหมึกมาเลย น้ำมาเลยจ้า น้ำปลาลงเลยจ้า น้ำตาลมาเลยจ้า
อุ้ยลูกเสือหมู่นี้ทำอะไรทานกันจ๊ะ
ทำปลาหมึกผัดน้ำดำค่ะ
อุ้ยทำไมมันดำแบบนี้ล่ะคะลูกคะ
ตากแดดค่ะ หอมเกินหมึกผัดน้ำดำนี่ หมูเต่าเตรียมอาหารเสร็จแล้วค่ะ เมนูของเราคือ หมึกผัดน้ำดำ
อุ้ยน่ากินมากเลยเธอไหนดูซิจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาเข้ามา อร่อยเอาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว อืมอร่อยยิ้ม
นี่แหละค่ะรอยยิ้มพิมพ์ใจจากหมึกผัดน้ำดำ ยิ้มสวยทุกคนเลยค่ะ